พอเห็นแล้วแบบรับตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ <laughs> มันแบบว่าเห็นแล้วตกใจว่านี่ใคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหงนะคะ ก็ปัญหาก็คือจะเป็นฝ้าแล้วก็กระนะคะ ซึ่งเป็นมานานแล้ว แล้วทีนี้เคยรักษาสิวที่นี่แล้วพบว่าได้ผลดี แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยคือไม่เกิดอาการแพ้เลย แล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะมารักษาฝ้ากับกระที่นี่ต่อค่ะ ก็ปัญหากระเนี่ยนะคะ ส่งผลทำให้เราเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราไม่ค่อยมั่นใจ เราก็เลยอยากจะรักษาให้จุดรอยพวกนี้มันจางลง แล้วก็เพื่อให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสขึ้น แล้วก็สามารถแบบถ่ายรูปได้อย่างมั่นใจอะค่ะ ค่ะก็หลังจากที่รักษาฝ้ากระไปแล้วเดือนหนึ่งนะคะที่ BSL Clinic เนี่ยก็การรักษาเลเซอร์ที่ BSL Clinic เนี่ยประทับใจมากเลย เพราะว่าหลังจากที่สะเก็ดหลุดแล้วเนี่ยหน้าเราก็ใสขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็มีเพื่อนๆในออฟฟิศนะคะก็เริ่มทักแล้วว่าไปทำอะไรมาหน้าแบบดูใสขึ้นค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ที่ดีขึ้นจนเพื่อนทักแล้วเนี่ย จบคอร์สแล้วจะดีขึ้นไปอีกขนาดไหนค่ะ ตอนนี้ก็รักษาฝ้ากระ กับ BSL Clinic มาประมาณเกือบๆ3เดือนแล้วค่ะ ก็ก่อนมารักษาเนี่ยก็คาดหวังไว้ว่า ฝ้ากับกระเนี่ยก็จะดูแบบจางลงไป แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาได้เนี่ยก็คือเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้เลยอะค่ะ ก็คือประทับใจมาก เราสามารถถ่ายรูปโดยเฉพาะแบบเซลฟี่เนี่ยได้แบบมั่นใจมากขึ้น ก็รู้สึกประทับใจการรักษาด้วยเลเซอร์ของ BSL มากเลยค่ะ ต้องยกให้ความเชี่ยวชาญของคุณหมอเลยอะค่ะ เพราะว่าสามารถตั้งค่าพลังงานของเลเซอร์ค่ะ ให้เหมาะกับปัญหาของผิวหน้าของเราทำให้ผลการรักษาเนี่ยออกมาแบบมีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ ก็อยากจะฝากให้ถึงคนที่มีปัญหาฝ้ากระเหมือนกับหงนะคะ ลองพิจารณามารักษาที่ BSL Clinic ดูค่ะ แล้วก็จะรู้ว่าได้ผลจริงๆค่ะ